คือยังเว้าล่ะเนาะผู้ใดมีเฮือนมีซ่านอยู่เส้นทางที่พระสงฆ์องค์เจ้า ไปบิณฑบาตน่ะ นี่เฮาถือว่าเฮานี่ได้มาเกิดมองดีแล้วเด้ เฮาสิได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้ามาบิณฑบาตมีโอกาสเฮาสิได้ทำบุญตักบาตร นี่ถือว่าเทวดาสั่งมาเกิดแล้วเจ้าลงไปเกิดในเมืองมนุษย์เกิดอยู่เฮือนหลังที่มีพระมาบิณฑบาตคู่มือเด้อเจ้าสิได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้ามาบิณฑบาต เป็นเด็กน้อยเจ้าก็สิได้ย่อมือสาธุได้ทุจ้าได้ทุขับเด้อ บัดนี้คันเจ้าใหญ่ขึ้นมาพ่อใส่บาตรเป็นเจ้าก็สิได้ทำบุญตักบาตรให้เจ้าไปเกิดอยู่หม้องนี้ เจ้าไปสะสมบารมีเติมเจ้าจังสิได้กลับมาเกิดเทิงสวรรค์อีก นี่เจ้าจังสิได้กลับมาเกิดเทิงสวรรค์อีก คันผู้ใด มีเฮือนมีซ่านอยู่เส้นทางที่พระสงฆ์ไปบิณฑบาตบ่ได้ใส่บาตรนี่ <laughs> เนี่ยคู่พ่ออยากว่าให้พากันย้ายเฮือนซะ ย้ายเข้าไปอยู่ทางในพูน เปลี่ยนกันกับผู้เพิ่นเขาเจ้าอยู่ในพุ่นเขาเจ้าอยากมาใส่บาตรมนมาเที่ยสิฮอด เที่ยสิได้มาใส่บาตรก็โอ้ย หาลางเที่ยก็ล้มคุกล้มคาดนี่ ฉะนั้นจึงบอกว่าเฮาได้ปัดได้กวดหน้าบ้านหน้าซองไว้ให้มันหน้าบ้านหน้ามองอย่าให้เป็นหน้าบ้านหน้ามอง มีไม้ดอกไม้ประดับสิเป็นไม้มงคลอย่างต่างๆเอามาไว้หน้าบ้าน ในโฮดให้ต้นไม้มันนั่นแหละกวกคนซอย เทวดาเนี่ยเขาหักเขาแพงคนมีศีลมีธรรมเนี่ยหักแพงคนจินคนท่านเทวดาย่อมรักษาเทวดาย่อมช่วยนะ ถึงป่วยข้าวป่วยก็หายจะตายก็รอดเนี่ย จังว่าไปค้าไปขายนี่ ต้องยิ้มเป็นแม่นบอกพ่อใหญ่สว่าง ยิ้มเป็นเนี่ย ยิ้มสยบลูกค้า ได้มาแล้วบ่เงินห่านย้อนเอาวีซ่าไปใส่แม่นบ่ นั่นเอาวีซ่าไปใส่เห็นบ่ยิ้มเป็น ยิ้มเป็นแล้วต้องพูดเป็นอีก พูดเป็นเว้านำลูกค้าเว้าม่วนๆอย่าไปรำคาญเขาเด้ไปรำคาญเขาบ่ได้ เฮาเป็นผู้ให้บริการ บ่แม่นว่าเขามาหาซื้อชาวนา เขาเฮ็ดนาแล้วชาวนาก็ธรรมดาเนาะตีนเปิมเนาะขออภัยตีนมันเปิมมันใหญ่ ไปหาฟองน้ำ แม่ค้ามีบ่ฟองน้ำเบอร์18 <laughs> เบอร์18มีบ่ว่าซั่น คันมันบ่มีเฮาสิเว้าจังไดกับเขาบัดนี้เอ้า เว้าเป็นเฮาสิเว้าจังได คันเว้าบ่เป็นก็ เว้อมันบ่มีดอกตีนเปิมปานนี้ ไผสิหาเฮ็ดมาขาย มันก็บ่ได้ขายแล้วเนาะโอ้ยคุณแม่ขาหรือคุณพี่คุณน้าเอิ้นเขาเป็นญาติพี่น้องเฮาเลยไหม เอิ้นแบบเขาเป็นญาติพี่น้องเฮา โอ้ยอ้ายเอ้ยว่าซั่น เทื่อนี้บ่ได้สั่งมา รอไว้เด้อเทื่อหน้า อีกจักอาทิตย์นึงเด้อ สิสั่งมา สิสั่งเพื่อ ไว้ให้เด้อว่าซั่น มื้อใดสิได้มาอีกล่ะว่าซั่นสิสั่งเพื่อไว้นี่เฮาบอกไว้จังซี่แหมพูดเป็นชักชวนเป็น ยิ้มเป็นนะอย่าลืมยิ้มเป็น ยิ้มหวานๆยิ้มแซ่บๆนัวๆยิ้มจนเจ้าของสะอ่อนพุ่นไปฝึกยิ้มอยู่หน้ากระจกหั่นผู้ใดเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าหั่นน่ะ ป๊าดกูคือยิ้มคักแท้ <laughs> ยิ้มเถอะนะชื่นใจใบหน้าหวานนี่เห็นไหม แล้วก็เว้าเป็น 3จัดของให้เป็น จัดของให้เป็นอันใดที่คนกำลังนิยมชมชอบเฮาจัดไว้หน้าร้านซะก่อน มื้อเจ้าเคยไปเห็นบ่ไปซื้อบักเงาะเคยบ่ ไปซื้อบักเงาะนั่นโว้ยมีแต่หน่วยงามๆอยู่ทางหน้านั่นแต่ว่าบัดเวลาเขาจับไปเฮาเขาหยุมอยู่ทางพี่สวดสวดสวด <laughs> จากบักเงาะเน่าก็มี แต่มันเป็นตาซื้อเขาจัดงามเห็นบ่นั่นต้องจัดของเป็น จัดของหน้าบ้านหน้าร้านเป็น นี่ คนไปค้าไปขายจัดของเป็น 4หาทำเลให้เหมาะ ต้องหูจักทำเลในการค้าขาย บ่แม่นเจ้าไปขายอาหารแนวกินแซ่บๆแต่ไปขายอยู่หลังส้วม ไผสิไปซื้อน้ำเจ้า อันซุ่มนึงเรานั่งปูดปาดแปดสี่อยู่หั่น ส่วนนี้ก็นี่มาสดอยู่บัดนี้ ปูดปาดแปดสี่อยู่หั่น มันก็ขายบ่ได้แล้วเขาเจ้า อาหารเจ้าสิไปขายอยู่หลังส้วมอย่างนี้จัดของให้เป็นทำเลให้เหมาะ นี่ธรรมะสำหรับผู้ไปค้าไปขาย เอาไปใช้ได้ อันนี้พ่อใหญ่สว่างเราสิไปเปิดอยู่ตลาดได้นี่ <laughs> เราสิไปเปิดอยู่ตลาด ต้องได้เก็บค่าน้ำเราได้นี่ มื้อเช้าเอาไปใส่เราไปบ่ห่าน ได้เงินมาแล้วเอาธรรมะไปเปิดใครก็เอาเพ่งไปเปิดอยู่ได้เนาะ ได้ธรรมะไปเปิดพร้อม เพราะฉะนั้นมื้อนี้ญาติโยมทั้งหลาย เฮาสิได้ประกอบพิธี บังสุกุลร่วมญาติ ผู้ใดยังบ่ทันเอาชื่อ นามสกุลพ่อแม่พี่น้องไปใส่หีบร่วมญาติเอาไปเด้อมันสิบ่ทันเพราะว่าเขามาแล้ว พอเขามาปุ๊บ พร้อมเพียงทั้งหมดแล้ว ตาสอบแล้วก็สิพาคารวะ เมื่อคารวะเสร็จแล้ว ผู้ข้าก็สิพาญาติโยมนี่ เชิญญาติพี่น้องหาลังเทื่อ เมื่อคืนนี่ญาติโยมบ่ได้มาเนาะแต่ว่าผู้ใดมานี่เขาเจ้าก็เชิญมาแล้วล่ะ เชิญมาแล้ว จังว่ามื้อเช้านี่มันคือหนาวแห้งแท้ว่าซั่นนะ ข่อยเว้ามันเว้าคือเด้ มันคือหนาวแห้งแท้ข้อยก็คิดพ่อข่อยอยู่มันมาหลายโพดบ่ว่าซั่น แนวเมื่อคืนนี่พระก็พากันเอิ้นเนาะเป่าร้องถ้วยเทพเราเทพาหมื่นโกฏ แสนโกฏจักรวาลดวงจิตดวงวิญญาณญาติพี่น้องชาวบ้านโป่งทุกหลังคาเฮือน ฮือแม่นอันมีเฮือนใดบ่มาอยู่บ่ มันมาซูนชิงบ่ซั่นเด้ โอ้ยลูกผู้ขาบ่มาไปบอกเขามาเนี่ย มากวนน้ำแข็งน้ำขานี่นะ อันนี้หมู่เจ้าก็ว่าอย่าว่าแม่นอีหลีเด้อ ข่อยคิดเอาซื่อๆดอก ไปบอกลูกผู้ขาแน่ว่าซั่นนะ ให้เขามาแน่อาจสิเป็นแนวนั้นก็บ่จัก เพราะฉะนั้นเฮาสิได้บอกเขาซะก่อนว่ามื้อนี้สิได้ทำบุญสุนทานอุทิศไปให้ ทำบุญสุนทานอุทิศไปให้ แล้วก็ หลังจากนั้นแล้ว ก็สิให้ ญาติโยมนี่ได้ทอดบังสุกุล ทอดบังสุกุลเสร็จว่างบังสุกุลไปเมื่อแล้ว พระสงฆ์มันก็สิสวดมาติกาช่วงเพิ่นสวดอยู่หั่นเจ้าอาวาสเพิ่นก็สิเอารายชื่อของอดีตเจ้าอาวาสไปใส่ในหีบ แล้วก็วางดอกไม้จันทน์ผู้ใดมีดอกไม้จันทน์ก็ไปวางเป็นตัวแทน ไปวางก็ได้ตัวแทนทางคู่ตัวแทนทางอบต.ตัวแทนทางผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนทางหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้านต่างๆไปวางก็ได้ ก็บ่แม่นว่าต้องไปหมดทุกคนดอกเอาเป็นตัวแทนไปวางดอกไม้จันทน์ก็ได้ ผู้ใด ยังบ่เฮ็ดบ่ทันทำก็ หิฟ้าวเฮ็ดได้บ่ทันเพิ่นได้ บ่ทันเพิ่นแล้ว ฮ้องไห้ฮ่ำไห้แล้วเมื่อคืนหมู่เจ้าบ่มาฟังฮ้องไห้ว่าซั่น ไห้สะอึกสะอื้นอยู่แม่ก็ไห้ลูกก็ไห้ นักปฏิบัติธรรมก็ไห้ <laughs> นักปฏิบัติธรรมก็ไห้นำกันโอ้ยมาไห้กล่อมกันละเนาะเนาะว่า เจ้ามานั่งยังอยู่นี่แม่ใหญ่ว่าซั่น เมื่อละแม่เขาเมื่อหมดแล้วได้เวลาเมื่อแล้วว่าซั่น ข่อยบ่ทันได้ ลูกข่อยบ่ทันมา มันไปอยู่ไส โอ้ยมันไปหากินเหล้ากินยาอยู่ในบ้านพุ่นเขามาวัดมาว่านก็บ่มาว่าซั่นตายหน่อยซะเนี่ย <laughs> โอ้ไห้นำกันบัดนี้ ฉะนั้นก็ ญาติโยมก็เตรียมไว้เด้อเดี๋ยวโอกาสมันมีน้อยนะญาติโยมมีช่วงท้ายนี้โอกาสมันมีน้อยเดี๋ยวไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นก็ญาติโยมโอกาสช่วงนี้ก็ไปทำได้เลยนะ ช่วงนี้ก็จะให้คุณตาชอบได้ประชาสัมพันธ์ ต่อช่วงตามที่ได้บอกไว้ ว่าส่วนหนึ่งก็บิณฑบาตมาถึงแล้วก็ขอยุติการประชาสัมพันธ์เอาไว้เพียงเท่านี้